อาการเวียนหัวม่อนว่านหมุนแล้วก็ชามือ แล้วก็ชาชาเท้า บางทีเดินก็ไม่ค่อยมีแรงจะไปไหนมาไหนก็ ไม่กล้าไม่กล้าไปกลัวจะล้ม
ค่ะ เหมือนเราจะวูบจะล้มใช่ไหมคะแม่
ใช่
คุณแม่ทานไปประมาณกี่วันคะที่รู้สึกว่าอาการดีขึ้นค่ะ
ประมาณหกวันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอาการที่เวียนเวียนที่เวียนหัวบ้านหมุนก็ค่อยๆเบาค่อยๆเบาค่อยๆหายไปเลยค่ะ
หนึ่ง จ้ะแล้วอาการชาของแม่คะดีขึ้นยังไงบ้าง
มันก็ดีขึ้นมันก็เบาลง
คุณแม่มีโรคประจำตัวที่ทานยาของคุณหมออยู่คือมีอะไรบ้างคะ
ความดันไขมัน
ความดันของคุณแม่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ร้อย ร้อยห้าสิบสี่
แม่ทาน เค โอ นะคะแม่แม่ทาน
ค่ะ
เค โอ แบบไหนคะ
ทานตอนเช้าหนึ่งเม็ดค่ะ
จ้ะ
หลังอาหาร พอตอนตอนเย็นก็หนึ่งเม็ดหลังอาหาร เวียนหัวบ้านหมุนก็ดีขึ้นจะหายก็ดีขึ้นเรื่อยๆ การชามือชาเท้าก็หาย เอกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็ก็ดีขึ้นค่ะ ตอนนี้ใช้ชีวิตประจำแข็งแรงปกติไปไหนมาไหนได้อย่างสบายค่ะ
คุณแม่อยากจะแนะนำกับคุณผู้ชมนะคะที่กำลังดูอยู่นะคะที่มีอาการเดียวกันกับคุณแม่นะคะคุณแม่อยากจะบอกต่อกับคุณผู้ชมยังไงบ้างคะช่วยบอกต่อนิดนึงค่ะ
ดิฉันทานแล้วดิฉันก็หายใครเป็นเหมือนดิฉันก็ลองทานดูนะคะ ก็จะดีทานดูก็จะดีขึ้นค่ะ การเวียนหัวบ้านหมุน ก็หายหมดทุกอย่างอาการชามือชาเท้าก็หายหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้คุณแม่ดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถือว่าหายขาดไหมคะแม่
หายขาดแล้วค่ะ